ฮัลโหลสวัสดีครับ คือเป็นอะไรที่ใหม่สุดๆ อยู่ในลุคที่แบบแปลกตา เพราะเป็นเหมือนแบบ feel new me สุดๆเลย ก็คือผมสั้นแล้วนะคะผม เออ ก็ไม่ได้อัดคลิปนานมากๆเลย คืออาจจะไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราห่างหายกับการที่มานั่งพูดแบบเนี้ย เออ อยู่ อยู่นานพอสมควรเหมือนกัน อืม คือ <laughs> รู้สึกแปลกตานะคะ เออ คิดถึงกันไหมอะ เราคิดถึงทุกคนนะ แล้วก็ อ่า ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย คือ topic ที่เราอยากพูดวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง ฉันในวัย ยี่สิบห้า อายุ ยี่สิบห้า แล้วนะจ๊ะ ยี่สิบห้า แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นไวมากเหมือนกัน อืม ในช่วงที่ไม่ได้อัดคลิปใช่ไหม ก็จะเป็นช่วงที่เหมือนแบบเรายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเนาะ แล้วก็เหมือนแบบ feel in relationship อืม อยู่ด้วยนะฮะ ส่วนตอนนี้ <laughs> ฉัน ไม่ได้ in relationship กับใครแล้ว ฉันโสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อืม มันก็ฟีลเหมือนแบบต้อนรับตัวเองเนาะ กลับมากับการเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ก็แน่นอนว่าเมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์กับใครสักคนเรามักจะลดทอนความเป็นตัวเองลงไปด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องยอมรับเลยอะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เราเพิ่งรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเองเหมือนกันนะ อืม มันเป็นช่วง ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ เรา โสดแบบโสดจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคนคุย ไม่คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยเลย คือไม่ใช่เป็นคนหน้าตาดีอะไรขนาดนั้น เก็ตปะ ไม่ใช่คนสวยแบบดารา ไม่ใช่แบบอะไรยังไง แต่ ก่อนหน้าเนี้ย ถ้าพูดถึงว่าเหมือนแบบเป็นช่วงโสดอะ ก็คือจะเป็นโสด แต่มีคนคุยมาเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เหมือนแบบมีช่องเว้นว่างให้เหมือนแบบ ได้หายใจเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเลิกคุยกับคนนี้ เราก็จะเหมือนแบบคุยกับคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้าเนี้ย เราก็จะพูดว่าเหมือนแบบ อ่า มันเป็นการคุยกันแบบผ่านทางช่องทางออนไลน์ มันไม่ได้มีการผูกพัน หรือมันไม่ได้มีการเหมือนแบบอะไรยังไงกันสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดของเราอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบว่าการที่ เออ เราได้ spend time ด้วยกันเยอะนะ เราได้มาเจอหน้ากัน เราได้เหมือนแบบคุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นฟีลนั้น อืม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันใกล้เคียงแล้วกัน อืม ที่จะเรียกว่าคนรักแต่มันดันไปไม่ถึง <laughs> แล้วกันเนาะ อืม นั่นแหละ คือเราเพิ่งได้กลับมาเป็นตัวเองอะไม่นานแบบไม่นานจริงๆ อืม สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวัย ยี่สิบห้า คือเราได้รู้เลยว่ารักหน้าตาเป็นยังไง ตัวเองเป็นคนแบบไหน และที่สำคัญเลยอะ คือเมื่อมีรักต้องมีตน อืม นั่นแหละ คือเราจะพูดว่าเราไม่รู้เลยเว้ยว่าเราถ้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักกับใครสักคนอะเราจะเป็นคนแบบไหน เราพูดตรงๆว่าเราไม่มีรู้ เราไม่รู้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เราโสดมาเก้าปีถูกป่ะทุกคน เออ เราอะได้แต่เป็นที่ปรึกษาคนอื่น เออ หรือไม่ก็เหมือนแบบความสัมพันธ์แบบคนคุยเว้ย เรามองไม่เห็นภาพว่าถ้าเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์อะเราต้องเป็นยังไง รวมถึงความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไปด้วยอะเราแบบไม่รู้เลยว่าต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ย ในระหว่างที่อยู่ในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย มันเลยทำให้หลายครั้งเราลดทอนความเป็นตัวเองออกไปเยอะมาก แล้วก็ทำตัว depend on เขามากๆอะไรเงี้ย เออ เหมือนแบบ ฟีลติดกับเขายึดติดกับเขาเกินไปอะไรเงี้ย ฟีลนั้น อืม จนเหมือนแบบ เหมือนแบบความเป็นตัวเองมันลดลง อะไรที่ตัวเองเคยทำก็คือเหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรเงี้ย มันเป็นช่วงที่ lost ไปเลยช่วงหนึ่ง อืม จนเราไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็ได้กลับไปดู YouTube ที่เราเคยถ่ายใช่ไหม แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกคิดถึงคนคนนั้นจังอะไรเงี้ย เราเลยมารู้ว่า อ๋อ เราเป็นตัวเองน้อยมากนะ จุดที่เรายืนอะไรเงี้ย เหมือนแบบเราแค่ยังไม่ประสาแล้วกัน เราขอนับตัวเองว่าเรายังไม่ประสาเรื่องความรักเลยอะเราถ้านับจริงๆเราไม่เคยมีแฟนเลยทุกคน อายุ ยี่สิบห้า ปีไม่เคยมีแฟนเลย คือถ้าเกิดมีแฟนอะมันก็มีแฟนแต่เหมือนแบบไปเจอหน้ากันบ้างเป็นครั้งคราว แต่เป็นการคบกันที่ระยะสั้นมากและเด็กมากๆ มากกว่านี้มากๆอะมันก็เลยเหมือนแบบ อย่าเรียกว่ารักเลย อย่าเรียกว่าแฟนเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ เราณจุดเนี้ยเราก็เลยเหมือนแบบไม่รู้เลย เออ ว่าจะต้องทำตัวยังไง จะต้องอะไรยังไง ความเป็นแฟนกันคืออะไรยังไงหรอ อะไรเงี้ย แล้วมันทำให้เราอะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วย อืม ในความรักครั้งนี้ เราลดทอนความเป็นตัวเองอะเยอะมากตอนอยู่ในความสัมพันธ์ ซึ่งมันไม่ได้ดีนะทุกคน รักที่ดีต้องมีตัวเองอยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน อืม ต้องมีเขาและเรา เออ แล้วเราต้องมีกัน อะไรประมาณนั้นอะเรื่องใหญ่ๆแหละ ที่เราได้เรียนรู้ในความรัก แล้วเราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างมาก การสื่อสารไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ในวัย ยี่สิบห้า ที่ฉัน ก่อนหน้านี้ฉันเคยให้ความปรึกษาเพื่อนว่า มีอะไรมึงต้องพูดกันดิอะไรเงี้ย feel นั้น แต่ฉันรู้เลยว่าฉันเป็นคนที่ฉันจะพูดอะไรฉันแคร์ฉันคิดไปก่อนเลยอะว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยฉันพูดได้ไหม ฉันพูดไปแล้วฉันกลัวเขาเสียความรู้สึกอะไรเงี้ย มันเป็น feel นั้น แล้วสุดท้ายการสื่อสารของฉันมันเลยยากมากๆอะไรเงี้ย เออ เนี่ยแหละมันทำให้ฉันรู้จากตัวเองมากขึ้น แล้วมันก็ทำให้ฉันรู้ด้วยว่า หลังจากนี้ฉันควรจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย การสื่อสารของฉันต้องพัฒนาขึ้น <laughs> อะไรอย่างงี้ เออ ฉันเป็น people pleaser ในความสัมพันธ์ อืม คือเป็นคนที่ please คนอื่นก่อน เช่น จะเลือกว่าว่างเวลาไหนที่เราจะเจอกัน ฉันจะให้มัน depend on เธอ เธอเลือกเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวฉัน ฉันจะทำตัวให้ว่างเพื่อไปเจอเธอเองอะไรเงี้ย ซึ่งฉันก็มีสิ่งที่ฉันต้องทำแหละ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะเคลียร์เพื่อที่ที่จะเหมือนแบบไปเจอเธอ แต่ว่าให้เธอเลือกก่อนเลยอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าบางทีอะเราก็ต้องเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนอะไรเงี้ย บางอย่างเราก็ไม่สามารถ skip มันได้อะไรเงี้ย เออ แต่เราก็เลือกที่จะ skip ไปเพื่อเหมือนแบบ เออ เราให้ priority ความรักเยอะเกินไป อืม เรารู้สึกอย่างนั้น จนบางทีเราก็เหมือนแบบลบตัวเองออกไป พวกงานอดิเรกที่เราเคยทำ สิ่งที่เราสนใจ หรือว่าเหมือนแบบ hobby ที่เรารักมันมากๆอะไรเงี้ย เราหายไปหมดเลยในช่วงนั้น แล้วเราก็ depend on เขา เนี่ยแหละมันไม่ดีตรงที่เราเป็นตัวเองได้น้อยลง เราได้รู้ว่า love language เราคืออะไร แล้วเราต้องการคนที่มี love language แบบไหน อืม love language ของเราจะเป็น quality time แล้วก็ อ่า gift อะไรเงี้ย แล้วก็ service อืม แล้วก็ physical touch จริงๆ คือเรามีสี่อย่างจากห้าอย่างเลยอะ แล้วเราก็อยากทำทุกอย่าง เออ ให้ให้ให้แฟนอะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อยมี word แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองถ้าเกิดมันแบบเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบจริงๆ เราจะมี word ไหม เออ แต่ว่าคือเราเป็นคนมีสี่อย่างนี้ แต่ว่าเรารู้เลยว่า เราไม่เป็นตัวเองตอนอยู่ในความรักเราเลยทำให้ love language ของเราอะที่เราเคยเป็นอะมันตกหล่นไป เราเพิ่งมารู้ว่า love language เราคืออะไรจากการที่เราสังเกตตัวเองตอนอยู่กับแม่ทุกคน คือเราสังเกตตอนที่เราอยู่กับคนที่เรารักมากๆเว้ยว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย เนี่ยชอบอ้อนแม่ชอบบอกรักแม่อะไรเงี้ย แล้วก็ชอบเหมือนแบบว่า เออ หาเวลามาแบบ spend time ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบให้ของขวัญด้วยเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบการ์ดอะไรอย่างเงี้ย ของแบบอะไรก็ได้จิ๋วๆอะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ที่เหมือนแบบเป็น gift ที่ให้อะไรเงี้ย อืม อ่า สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้กับความรักอะ มันเป็นเรื่องใหญ่มากในปีนี้เนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่รู้อะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ จริงๆอะ มันเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไปเว้ย แต่ว่าหลังจากที่จบความสัมพันธ์เนี้ย เราได้สังเกตเห็นมันละกัน อืม คือความรักของคนรอบข้างของเรา มันยิ่งใหญ่มากๆเลย อืม เออ <laughs> คือณวันที่เรากับคนที่เราคุยตัดสินใจจบความสัมพันธ์กันใช่ไหม เป็นวันที่เราอะไม่อยากร้องไห้ให้เขาเห็นเว้ย เรารีบวางสายแล้วเราก็รีบเหมือนแบบว่า เข้าไปหาเพื่อนใน Discord อะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปเหมือนแบบร้องไห้ให้เพื่อนฟังเราจำได้ว่าคืนนั้นเราร้องไห้แบบโหมากอะ ไม่เคยร้องไห้แบบสะอื้นขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ย ต่อหน้าเพื่อน สิ่งที่เพื่อนทำอะ คือเพื่อนเหมือนแบบตั้งใจฟัง แล้วก็เหมือนแบบ เหมือนโอบกอดเราระยะไกลอะไรเงี้ย อืม อันนี้คือในมุมของเพื่อน เราจะเห็นว่าเพื่อนอะ support เราตลอด อืม ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ว่าเราจะบ่นความเสียใจหรืออะไรยังไงอะ วนซ้ำกี่ครั้งอะ เพื่อนก็จะนั่งฟังเราเว้ย แล้วก็เหมือนแบบคอยพูดว่า เออ มึงมันไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะเหมือนแบบ เออ เดี๋ยวมันจะผ่านไปอะไรประมาณนั้นอะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราเห็นความรักของเพื่อนอะได้ชัดเจนมากณช่วงนี้ อืม แล้วก็ที่ไม่คาดคิด แล้วก็ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่ นั่นก็คือจากครอบครัวทุกคน อืม คือเรากับแม่อะ แม่จะรู้อยู่แล้วว่าเรามีคนคุยแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็จะบอกแม่เล่าให้แม่ฟังตลอดอะอะไรอย่างงี้ คือแม่ก็จะเห็นว่าเราอะคุยกับคนคุยเราทุกวัน แล้วโทรศัพท์ตกจ้ะ อ่ะต่อ ก็คือมันเป็นช่วงที่เราอะเพิ่งจบความสัมพันธ์แบบใหม่ๆเลย แบบแผลสดอะ แล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่อยากคุยกับใคร ยังไม่อยากบอกใครตอนนี้อะไรเงี้ย แล้วแม่จะขึ้นมาที่ห้องทุกวันอะไรเงี้ย เออ แล้ววันนั้นอะเราจำได้ว่าเราล็อกประตูห้องใส่แม่ แล้วเราก็นอนตั้งแต่สามทุ่มเลย เออ นอนไวมาก เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ไหว เราไม่ เราอยากผ่านวันนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดอะไรประมาณนั้น ช่วงนั้นน่ะนะ แล้วแม่เขาก็สงสัย เพราะเราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เขาก็พูดว่า เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาโทรมาทั้งคืนอะแต่ว่าฉันเหมือนแบบ เปิดโหมดแบบพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเหมือนแบบไม่มีใครติดต่อได้อะไรเงี้ยแล้วคือแม่ก็เลยเหมือนแบบ งงว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็พยายามถาม แล้วฉันก็เลยบอกว่าอืมก็คือ ขอโทษที่ทำแบบนั้นให้เป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเลิกคุยกับเขาแล้วนะแล้วก็เหมือนแบบที่รีบนอนแล้วก็ล็อกประตูเพราะว่าไม่อยากให้แซวแล้วก็ไม่อยากจะให้เหมือนแบบ วันนี้มันนานอะไรเงี้ยอยากให้วันมันรีบผ่านไป อืมอยาก เออนั่นแหละอืมแม่เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็พูดคำหนึ่งมาว่า คือแม่ไม่เคยไม่ค่อยพูดแสดงความรักสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะเหมือนแบบไปในเชิงเพื่อนเราก็เหมือนแบบโวยวายกันมากกว่าอะไรเงี้ยเออ แม่ พูดประโยคหนึ่งที่เราอะรู้สึกว่า เรา ขึ้นมาห้องแล้วเราก็ร้องไห้เลยเว้ย ก็คือแม่บอกเราว่า ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่รักเธอไม่เห็นเป็นไรเลย อย่างน้อยฉันก็รักเธอนะอะไรเงี้ย อืม แล้วคือ เราก็แบบ ฉันร้องไห้เลยเพราะว่าเหมือนแบบ แม่เป็นคนที่ขี้รำคาญแม่เป็นคนที่เหมือนแบบไม่ชอบให้เหมือนแบบ มาแสดงความรักอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงเขาไม่ค่อยเป็นคนที่แสดงความรักด้วยอะไรเงี้ยเออ มันก็เลย ทำให้เราเหมือนแบบรู้สึก รู้สึก เซนซิทีฟมากๆกับคำบอกรักของแม่นะวันนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาพร้อม support เราจริงๆอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ล็อกประตูใส่แม่อีกเลยแล้วแม่ก็พยายามเหมือนแบบ มาเล่นด้วยเพื่อไม่ให้เหมือนแบบเหงาอะไรเงี้ย อืมนั่นแหละคือความน่ารักของแม่ แล้วก็ พ่อเนี่ยเห็นความน่ารัก ของพ่อแล้วความรักที่พ่อมีกับเรา แบบ แบบที่เราอะไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่อืม ความสัมพันธ์เรากับพ่ออะเมื่อก่อนจะสนิทกันมากแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยสนิทกันแล้วเพราะว่าเคยทะเลาะกันอะไรเงี้ย อืมแต่ว่า คือพ่อจะเป็นคนแรกๆที่เข้ามา support ตลอดอืมคือไม่ว่าเราจะพูดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คนที่ support และเข้าใจ จะเป็นพ่อเสมอ เช่นเราบอกว่าเราเขียนนิยายอยู่นะอะไรเงี้ยแม่จะไม่เข้าใจว่าเขียนนิยายอะไร <laughs> เออแต่พ่อจะแบบ เฮ้ยเอาสิทำสิทำเลยสิไอ้หนูทำเรื่องอะไรล่ะอะไรเงี้ยพ่อจะมีความสนใจแล้วก็เหมือนแบบ พยายาม support มากที่สุดเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้น อันนี้คือพ่อของเรา แล้วก็ เราจะไม่ค่อยได้พูดกับพ่อมากเท่าไหร่ จะไม่ค่อยพูดบ่อยเท่าแม่อะไรเงี้ย รวมถึงเหมือนแบบไม่ค่อยเจอกันก็น้อย ทั้งๆที่อยู่บ้านเดียวกันอะ แต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ย เวลามันแบบมันไม่ตรงกันอะไรประมาณนั้น แล้วคือ ปีเนี้ยเป็นปีที่เราเหนื่อย แล้วเราไม่สบายหนัก มาก อืม คือมันอยู่ถึงขั้นที่แบบนั่งสอนอยู่แล้วมันจะวูบอะทุกคน เออ แล้วไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร คือแบบเหนื่อยหอบเหมือนจะเป็นลมเหมือนจะตายบวกท้องเสียเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ย เออ สิ่งที่พ่อทำอะก็คือพ่อรู้ว่าเราท้องเสียเว้ยคืนนั้นอะ เรา เข้าห้องน้ำประมาณแบบ ห้าหกรอบบวกอะเออ พ่อวิ่งขึ้นเอายามาให้ แล้วมันดึกมากแล้วด้วยพ่อก็ขับรถออกไปซื้อเกลือแร่มาให้ เออ แล้วพ่อก็คือคอยเที่ยวขึ้นเที่ยวลงชั้นสี่กับ ชั้นล่าง ทุกชั่วโมงเลย เราก็ถามว่าเหมือนแบบ เราเป็นยังไงบ้างเราโอเคไหมเราไหวไหม ไปหาหมอไหมกินยาซะนะกินนู่นกินนี่อาการเป็นยังไงบ้างก็คือถามเราทั้งคืนอ่ะอืม เราก็แทบไม่ได้นอนทั้งคืนเหมือนกันจนตอนเช้าตื่นมาเรารู้สึกว่าอาการปวดท้องเราดีขึ้นคือช่วงนั้นใช่ไหมเรามีอาการปวดหลังถูกปะคือออกกำลังกายบวกกับคอตกหมอนอะไรเงี้ยรวมกันก็จะเป็นแบบอาการตึงๆหลังแล้วก็ ท้องเสียคืนนั้น แล้ว เช้ามาก็ ท้องเสียเริ่มหายหูอื้อทีเนี้ย เออแล้วก็พอออกไปหาพ่อไปบอกพ่อว่าอย่าไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ก็คือบ้านหมุนและ คือเหมือนแบบบ้านหมุนและเหนื่อยและหอบและจะเป็นลมให้ได้นะตอนนั้นเลยอะไรเงี้ย มันเหนื่อยมากความดันสูงปี๊ดเลยนะตอนนั้น ก็คือเข้าห้องฉุกเฉินหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากก็โชคดีไปที่มันไม่เป็นอะไรมากแต่สิ่งที่เราเห็นได้เลยอะคือ พ่อ เขามี love language ที่ คือการดูแลและ support เราจริงๆ อืม พ่อจะแทบไม่พูดคำว่ารักกันเลย เออแล้วก็ ดูเหมือนแบบคุยกันน้อยมากอะไรเงี้ยแต่วันไหนที่เราอ่อนแอที่สุดอะ พ่อจะเป็นคนที่ standby อยู่ข้างๆตลอด อืม ไม่ว่ายังไงก็ตามเว้ยเออ คือ มันทำให้เราเห็นความรักของคนรอบข้างได้ง่ายขึ้นมากๆในวันที่ เรารู้สึกว่าเรา lost คนคนหนึ่งที่เรารู้สึกรักเขาไปอะไรเงี้ย อืม เรารู้สึกว่าคนความรักของคนรอบตัวเรามันแบบมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม ประมาณนั้น นะคะ เออ ก็เป็นปีที่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง อืม เราอะได้ไปเจอพอดแคสต์หนึ่งของพี่คิดหอวังแล้วเราชอบเขามาก นั่นก็คือ ไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือออกไปจากชีวิตเราอะ ชีวิตเราก็ต้องดำเนินเหมือนเดิม อืม เขาจะต้องเข้ามาเป็น extra happiness ให้เราอะ ก็ดีใจที่ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้เห็นตัวเองที่โตขึ้นมา อีกนิด อืม มีหลายๆอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ ในตัวเองเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราต้องเรียนรู้ เราต้องเหมือนแบบทำความเข้าใจกับตัวเองอีกเยอะมากเหมือนกัน ในเรื่องความรักเราก็ยังเป็นเด็กน้อยเว้ย เรานับตัวเองว่าเราเป็นเด็กน้อยมากเสมอ เราแทบไม่เคยมีแฟนเลยในชีวิตเนี้ย เออ อายุยี่สิบห้าเราไม่มีแฟนเลยแล้วกัน เรานับเป็นตัวเอง เรานับตัวเองเป็นอย่างนั้นเลยแล้วกัน ก็เลยอยากจะรักตัวเองให้เต็มที่ให้ได้ก่อน แล้วถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาจริงๆก็อยากให้เขารักที่เราเป็นเรา แล้วก็ แฮปปี้ที่มีเราอยู่ข้างๆก็พอ อืม ณ ตอนนี้ก็คือเป็น New Me แล้ว ตัดผมแล้ว คือเราอ่ะไม่เคยตัดผมสั้นขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย คือมากสุดอ่ะก็คือระดับอกตรงนี้ เราไม่เคยเลยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ เราเป็นคนคอสั้น ถ้าเสมอไหล่ของเรามันจะสั้นมากกว่าคนปกติเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือแทบไม่เคยไว้สั้นขนาดนี้เลยอ่ะ คือมันจะมีช่วงมหาลัยที่เราอ่ะลองตัดแบบลองทรงเหมือนผมผมผู้ชายอะไรเงี้ยที่มันสั้นมากๆอ่ะ แล้วปล่อยให้มันยาวอ่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงเดียวที่เห็นตัวเองผมสั้นขนาดนี้อ่ะ เออ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือไม่เคยเห็นเลยที่จะแบบสั้นประมาณนี้ อันนี้ก็เลยเหมือนแบบ เออ แปลกตาดี แล้วก็ชอบตัวเองในลุคผมสั้นมาก ไม่รู้ทำไม เราเป็นคนชอบใส่เหมือนแบบ accessory ที่หัว เราชอบใส่ผ้าโพกหัวมากใช่ปะ แล้วเรารู้สึกว่าทรงเนี้ย มันทำให้เราอะใส่ผ้าโพกหัวแล้วเรารู้สึกว่า มันเท่ขึ้นเว้ย อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วตอนเนี้ยช่วงนี้อินสร้อยแบบประคำนี่มาก <laughs> งง อยากจะถามทุกคนว่าช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ปีนี้ของทุกคนเป็นยังไงบ้าง ผ่านมาเกือบจะครึ่งปีแล้ว อืม มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ มี อะไร เข้ามาหรือสูญเสียอะไรไป บ้าง และเราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง นะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะ แล้วก็อยากเห็นเราพูดคุย topic ไหน หรือว่าเหมือนแบบพูดประเด็นไหนสามารถเม้นคุยกันได้ข้างล่างนะคะ เฮ้ย แล้วก็ณวันนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะคะ ก็คือขอให้ทุกคนเหมือนแบบ จงเป็นคนคนหนึ่งที่ เติมเต็มความรักด้วยตัวของทุกคนเอง แล้วก็ โอบล้อมไปด้วยทุกคนรอบข้างที่มีแต่ความรัก ให้กับเรานะ แล้วก็เราเชื่อว่าพวกเธอทุกคนที่ดูเราอยู่อะ ก็มีคนรอบข้างที่เขาให้ความรักที่ดีกับเรา อืม ก็วันนี้อย่าลืมขอบคุณคนรอบข้างที่เขายังคอยรักและ support ในความเป็นเราอยู่นะ อืม วันนี้ก็ have a good day นะคะทุกคน หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกคนอีกหนึ่งวันนะ สำหรับเราก็ มันเป็นวันที่ดีของเราแหละ <laughs> เจอกันที่หน้าครับผม บ๊ายบาย เย้